ผักพื้นบ้านช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ มีอะไรกันบ้าง ข้อดีมีอะไรบ้าง ข้อเสีย ข้อควรระวังมีอะไรบ้าง มาดูไปพร้อมๆกันค่ะ KruMam Studio Podcast ยินดีต้อนรับค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ เรามีสาระดีๆเกี่ยวกับพืชผักสมุนไพรใกล้ตัว ที่จะทำให้เราสวยขึ้น สุขภาพดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ มาดูกันค่ะ มะระขี้นก หวานเป็นลม ขมเป็นยา คำกล่าวนี้เป็นความจริงมาแต่ไหนแต่ไร อย่างมะระขี้นกนี่ขึ้นชื่อว่าขมนะคะ แต่สรรพคุณขมจริงๆ ก็จัดว่าเด็ดค่ะ โดยเฉพาะเรื่องลดน้ำตาลในเลือด เพราะในผลมะระขี้นกมีสารชาลาติน ซึ่งมีสรรพคุณช่วยเพิ่มการหลั่งอินซูลินจากตับอ่อน ลดการสร้างน้ำตาลของตับ กระตุ้นการเผาผลาญน้ำตาล และเพิ่มประสิทธิภาพในการทนทานต่อกลูโคส ร่างกายไม่ไวต่อกลูโคสนั่นเองนะคะ นอกจากนี้สารที่พบในผลมะระขี้นกยังมีผลยับยั้งการหลั่งของกลูโคสในลำไส้เล็ก และยับยั้งเอนไซม์กลูโคซิเตส สาเหตุของโรคเบาหวานได้อีกด้วยค่ะ ทั้งนี้สามารถรับประทานผลมะระขี้นกจิ้มน้ำพริกหรือกินเป็นผักเคียงกับข้าวอื่นๆได้นะคะ และจะหั่นมะระขี้นกเป็นแว่นๆแล้วนำไปตากแห้ง เอาไว้ชงกับน้ำดื่มก็ได้ค่ะ ทว่าการรับประทานมะระขี้นกก็มีข้อจำกัดในหญิงตั้งครรภ์และผู้ที่มีระดับน้ำตาลในเลือดต่ำ เพราะมะระขี้นกมีฤทธิ์เย็นและสรรพคุณลดระดับน้ำตาลในเลือด ดังนั้นอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำเกินไปในบางคนบางกลุ่ม นอกจากนี้ก็ไม่ควรรับประทานมะระขี้นกติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน เพราะอาจทำให้เสียสมดุลในร่างกาย ผลสุกของมะระขี้นกมีสารไซยาไนด์ค่ะ รวมทั้งสารซาโบนิน ที่อาจส่งผลต่อระบบประสาท ทำให้อาเจียนท้องร่วงหรือหมดสติได้ค่ะ ใบชะพลู ใบชะพลูที่เราคุ้นเคยกันดี โดยเฉพาะคนที่ชอบกินเมี่ยงคำ หรือในห่อหมกก็อาจจะเจอใบชะพลูได้เหมือนกัน โดยใบชะพลูเองก็เป็นผักสดที่ลดน้ำตาล ซึ่งมีฤทธิ์ชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด และช่วยกระตุ้นการนำน้ำตาลในร่างกายไปใช้ได้อีกด้วยนะคะ ทั้งนี้นะคะ การรับประทานใบชะพลูลดระดับน้ำตาลในเลือด ตำรับแพทย์แผนโบราณแนะนำให้ใช้ชะพลูทั้งต้น ถอนทั้งรากมาเลยนะคะ จำนวนเจ็ดต้น มาล้างให้สะอาด จากนั้นนำไปต้มกับน้ำเดือดสักพัก แล้วกรองเอาแต่น้ำมาดื่ม เป็นชาชะพลู ลดน้ำตาลในเลือด ทว่าก็ควรวัดระดับน้ำตาลในเลือดทั้งก่อนและหลังดื่มชาใบชะพลูทุกครั้ง เพราะชะพลูมีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือดได้เร็วมาก จึงต้องป้องกันภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำสำหรับคนที่กินยาลดน้ำตาลในเลือดอยู่ก่อนแล้วนะคะ ตำลึงค่ะ ผักริมรั้วอย่างตำลึงก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้นะคะ โดยใบตำลึงไม่เพียงแต่มีวิตามิน เอ แคลเซียมสูงเท่านั้น และยังมีสารเพคติน ช่วยคอยลดระดับน้ำตาลในเลือดอีกด้วย นอกจากนี้ในตำลึงยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงด้วยนะคะ โดยวิธีกินตำลึงลดน้ำตาลในเลือด ให้ใช้เถาแก่ของตำลึงประมาณหนึ่งกำมือ หรือครึ่งถ้วยตวง ล้างให้สะอาดแล้วต้มกับน้ำประมาณ สองร้อย ซีซี หรือคั้นน้ำจากผลตำลึง มาดื่มวันละสองครั้งเช้าเย็น ก็ได้เช่นกันนะคะ กระเพรา กระเพราเป็นผักที่ให้กลิ่นหอมที่เราคุ้นเคยกันดี โดยกระเพรามีรสในการต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งจากการทดลองกับหนูทดลองและคนพบว่าสารในกระเพรามีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ในระดับสูงเล็กน้อย จนถึงระดับปานกลางได้ โดยสามารถนำใบกระเพราตากแห้ง สองถึงห้า กรัม มาต้มกับน้ำสะอาด หนึ่งแก้วกาแฟ และดื่มเป็นประจำทุกวันค่ะ มะเขือพวง มีงานวิจัยพบว่าน้ำสมุนไพรมะเขือพวง จากผลมะเขือพวงแห้ง มีคุณสมบัติลดระดับอนุมูลอิสระซูเปอร์ออกไซด์ หรืออนุมูลอิสระไนตริกออกไซด์ ในเลือดหนูที่เป็นเบาหวานได้ โดยพบว่าระดับน้ำตาลในเลือดของหนูที่เป็นเบาหวานลดลง แต่ในคนอาจยังไม่มีงานวิจัยชี้ชัดในเรื่องนี้มากนัก ทว่ามะเขือพวงก็เป็นผักพื้นบ้านที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายอย่าง ส่วนวิธีกินมะเขือพวงลดน้ำตาลในเลือด ให้นำมะเขือพวงตากแห้งประมาณ สิบ ผล มาต้มกับน้ำสะอาด หนึ่งแก้ว แล้วดื่มเป็นชามะเขือพวงนะคะ กระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียวที่นิยมนำมากินคู่กับน้ำพริก เป็นผักที่มีไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำค่อนข้างสูง และไฟเบอร์ที่อยู่ในกระเจี๊ยบเขียวนี่แหละค่ะ ที่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลและคอเลสเตอรอลในเลือด ทำให้กระเจี๊ยบเขียวเป็นผักลดน้ำตาลในเลือดอีกทางเลือกหนึ่งที่หากินได้ไม่ยาก แค่นำกระเจี๊ยบเขียวมาหั่น ซอย ผสมน้ำเล็กน้อย คนให้เหนียวไว้รับประทาน ซึ่งการกินกระเจี๊ยบเขียวที่ไม่ผ่านความร้อน จะได้รับประโยชน์จากไฟเบอร์ในกระเจี๊ยบเขียวอย่างเต็มที่ แต่ถ้ากินสดไม่ได้ แค่นำมาลวกพอสุก แล้วกินแกล้มกับอาหารชนิดต่างๆ ก็อร่อยและได้ประโยชน์ในการลดน้ำตาลในเลือดเช่นกันค่ะ เตยหอม แพทย์หญิงผกากรองขวัญข้าว เภสัชกรชำนาญการ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ระบุว่าตามตำรับยาไทย รากเตยหอม ซึ่งไม่ใช่แค่ใบเตยธรรมดานะคะ ถูกใช้ในตำรับยาไทย ลดน้ำตาลในเลือดมานาน โดยให้ใช้รากเตยหอม หนึ่งถึงสอง รากต่อวัน ต้มกับน้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง ลิตรแล้วดื่ม แต่ไม่แนะนำให้ดื่มต่างน้ำ ทั้งนี้ควรใช้ร่วมกับยาแผนปัจจุบัน และควรหมั่นเช็คระดับน้ำตาลในเลือดเป็นประจำว่าได้ผลหรือไม่ ที่สำคัญคือหมั่นเช็คอาการตัวเองอยู่เสมอ เพราะรากเตยหอมอาจไปเสริมฤทธิ์ยาลดน้ำตาลในเลือด จนทำให้ผู้ป่วยมีอาการหน้ามืดจากภาวะน้ำตาลตกได้ค่ะ ใบหม่อนหรือมัลเบอร์รี่มีสารโพลีแซคคาไรด์ที่ช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ย่อยน้ำตาลโมเลกุลคู่ให้เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว ซึ่งช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ซึ่งสารชนิดนี้จะออกมาได้ดีเมื่อนำไปชงแบบชานะคะ โดยการเก็บยอดใบหม่อนที่ สามถึงสี่ ใบนะคะ มาหั่นเป็นแว่นๆ แล้วนำไปลวกน้ำร้อน ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที แล้วล้างน้ำสะอาดอีกครั้ง จากนั้นนำใบหม่อนไปผึ่งให้พอหมาด ก่อนนำมาคั่วให้ไฟอ่อนๆ จนกว่าใบชาจะแห้ง และหากจะดื่มชาใบหม่อน ก็นำใบหม่อนแห้งที่ทำไว้ประมาณ แปดสิบ กรัม สองหรือสามช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ในแก้วกาแฟ แล้วเติมน้ำร้อนเกือบเต็มแก้ว รอจนอุ่นนะคะ แล้วจึงดื่มตามปกติค่ะ ใบย่านาง ใบย่านางมีไฟเบอร์ชนิดละลายอยู่มาก และยังมีโพลีแซคคาไรด์ที่ช่วยยับยั้งการดูดซึมน้ำตาลเข้ากระแสเลือด ซึ่งมีผลดีต่อการลดน้ำตาลในเลือดได้ อีกทั้งยังมีผลการทดลองในหนู ที่พบว่าสารสกัดจากใบย่านาง มีฤทธิ์กระตุ้นการหลั่งอินซูลินในหนู และสามารถลดน้ำตาลในเลือดของหนูที่เป็นเบาหวานได้ ส่วนการกินใบย่านางสามารถกินใบย่านางในอาหารชนิดต่างๆ หรือจะทำน้ำย่านางดื่มก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ โดยนำใบย่านาง สิบถึงยี่สิบ ใบ มาคั้นกับน้ำประมาณ หนึ่งถึงสาม แก้ว จากนั้นนำน้ำที่คั้นจากใบย่านางไปต้มแล้วกรองเอากากออกก่อนดื่มนะคะ ใบยะนางตำรับยาแก้ไข้สมุนไพรอายุวัฒนะเลยนะคะ อย่างไรก็ตาม ผักพื้นบ้านลดน้ำตาลในเลือดก็เป็นเพียงอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่ต้องการลดน้ำตาลในเลือดเท่านั้น ซึ่งกินได้ในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ควรหวังว่าการกินผักหรือสมุนไพรเหล่านี้จะช่วยรักษาโรคเบาหวานได้ เพราะหัวใจสำคัญในการลดน้ำตาลในเลือดคือการควบคุมอาหารและการออกกำลังกาย ยิ่งกับผู้ป่วยโรคเบาหวานแล้ว ยังไงก็ไม่ควรหยุดยาแผนปัจจุบันโดยเด็ดขาดนะคะ และควรปรึกษาแพทย์เจ้าของไข้ก่อนรับประทานสมุนไพรหรือวิตามินอะไรก็ตาม หากคลิปนี้มีสาระที่เป็นประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆจะได้นำไปใช้ และรักษาตัวเองให้มีสุขภาพแข็งแรง KruMam Studio สวัสดีค่ะ